สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่หุ้นไทยบวก แต่ว่าคุณสังเกตนิดนึงที่มันบวกได้เพราะว่าฝรั่งเนี่ยกลับมาซื้อ 1,984 ล้าน จากขายไป 9,000 กว่าล้าน สมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการอนุญาตให้ทำ short sell นะหมายว่าเริ่มที่จะมีการอนุญาตให้มีการทำ short sell คือปีหนึ่งมี 52 สัปดาห์ใช่ไหมครับ เราพบว่าใน
อืม
52 สัปดาห์เนี่ยหุ้นไทยเนี่ยตกมากกว่าขึ้น คนก็เลยสงสัยว่าไอ้ที่หุ้นไทยลงเนี่ย เราถูก short หรือเปล่า ฝรั่งส่วนใหญ่ชอบ short แล้วนะครับหุ้นตกเขากำไร ก็เป็นที่มาที่เขามาพูดถึงกันว่าหุ้นไทยเนี่ยเราถูกฝรั่ง short มากเกินไปหรือเปล่า หรือเขามีการ
อืม
short ยังไงทำไม short ได้ตลอดเวลา เอาหุ้นที่ไหนมา short naked short sell หรือเปล่า
อืม
ตั้งแต่เรามีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ปรากฏว่าเขาเริ่มหยุด short ไปเลย พอฝรั่งหยุด short หุ้นมันก็เลยเริ่มดีดขึ้นมา
อืม
ในทิศทางเดียวกับตัวของโลกที่ปรับตัวสูงขึ้น short sell ทั่วไปเนี่ยอันนี้ไม่ผิดปกติ คือถ้ามีหุ้นอยู่แล้วก็มาขาย
อืม
แต่ว่ากรณีที่แบบคุณไม่มีหุ้นอยู่แล้วคุณขาย
อืม ครับ
คำถามคือว่ามันก็จะต้องมีการร่วมมือระหว่าง คนที่เปิด short กับคนที่เป็นโบรกเกอร์ หุ้นไทยเนี่ยถ้าเราดูในภาพรวมนะฮะของสัปดาห์ ของที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามจะให้ดูในเรื่องของQOQ เลื่อนจากสัปดาห์นี้เป็น QOQ หรือว่า Year to date ก็ได้จะเห็นว่า SET เองเนี่ยผลตอบแทนส่วนใหญ่จะแย่กว่าชาวบ้านเขา คือพยายามจะให้ดูว่าไทยเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แม้เราเทียบกับตัวของอินโดนีเซียก็ตามนะครับหรือว่าเทียบกับประเทศที่แบบว่าชิปเนี่ย
ครับ
เราก็ดูไม่ค่อยดี ซึ่งอันเนี้ยผมเชื่อว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่หุ้นไทยบวก คือบวกตามภูมิภาคนะ แต่ว่าคุณสังเกตนิดนึงที่มันบวกได้เพราะว่าฝรั่งเนี่ยกลับมาซื้อ 1,984 ล้าน จากขายไป 9,000 กว่าล้าน
อืม
จากเดิมที่อนุพันธ์ผมพยายามพูดอนุพันธ์ทุกครั้งในรายการนะครับ คนอาจจะงงๆ อนุพันธ์คืออะไร อนุพันธ์ก็คือพวก TFEX นะมีการซื้อ long หรือว่าตัวของ short ซึ่งมันก็พูดง่ายๆว่าถ้าคุณคิดว่า long คุณก็คิดว่าหุ้นขึ้น ถ้าคุณ ซื้อ short คุณก็คือว่าหุ้นตก
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่มันน่าแปลกใจก็คือว่าฝรั่งส่วนใหญ่ชอบ short แล้วนะครับหุ้นตก
อืม
เขากำไร แต่ว่า short เนี่ยทำให้ดัชนีมันลงไปด้วย นะครับเพราะนั้นก็เป็นที่มาที่เขามาพูดถึงกันว่า
อืม
หุ้นไทยเนี่ยเราถูกฝรั่ง short มากเกินไปหรือเปล่า หรือเขามีการ
อืม
short ยังไงทำไม short ได้ตลอดเวลา เอาหุ้นที่ไหนมา short naked short sell หรือเปล่านะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมา
อืม
แต่ว่าอยากให้ดูว่าตั้งแต่เรามีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ฝรั่งเองจากเดิมที่เคย เปิดสัญญา short เยอะๆนะครับ หรือว่าขายเยอะๆ ตอนนี้ปรากฏว่าเขาเริ่มหยุด short ไปเลย <laughs> พอฝรั่งหยุด short หุ้นมันก็เลยเริ่มดีดขึ้นมา
อืม
ในทิศทางเดียวกับตัวของโลกที่ปรับตัวสูงขึ้น นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าถัดไปนิดนึง
ครับพี่ถนอมศักดิ์มี volume ให้ดูไหมครับที่บอกว่าต่างชาติเริ่มหยุด short ไปตั้งแต่มีประเด็นเนี่ยในหน้านี้นะครับตรงไหนไหมครับ
อ๋อมีไม่ได้เอามาครับตรงที่ FED
ครับ
แต่ว่าผมให้ดูก็คือว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูในเรื่องของการ
อืม
short เนี่ย ผมเริ่มต้นก่อนก็แล้วกันสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการอนุญาตให้ทำ short sell นะ
อืม
ตั้งแต่โอ้โหระดับอยู่ในหุ้นมา 30 กว่าปี ตอนนั้นเราเทรดกันแค่ช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับก็คือเทรดประมาณ
ครับ
10 โมงเลิกเที่ยงครึ่ง นะครับแต่พอหลังๆเนี่ยในช่วงของการลงทุนหุ้นไทยเนี่ยกรณีที่เราไม่มี short position เกิดขึ้น หุ้นเวลามันตกเนื่องจากว่ามันลงได้ทีละ 10%ใช่ไหมครับ กว่า index มันจะตกราคาหุ้นจะตก volume มันหายไปเลย เขาก็เลยคิดวิธีว่าเอ๊ะทำยังไงนะทำให้ตัวตลาดหุ้นเนี่ยมันมีความคึกคักนะครับเขาก็เลยไปดูต้นแบบมาจากตัวของถ้าผมจำไม่ผิดไม่เกาหลีใต้ก็ไต้หวันนี่แหละนะครับในเรื่องของการทำ
อืม
short เยอะๆเนี่ย ก็ไปเอาของเขามานะครับแล้วมันได้
อืม
work มันได้ผลยังไงก็คือว่าเดิมเนี่ยทุกคนเวลาลงทุนอย่างคุณคริสซื้อหุ้นเราซื้อเพื่อหวังที่จะให้กำไร
ครับ
ของเราคือเราซื้อราคานี้ราคาสูงขึ้น เราก็จะมีกำไร ตรงข้ามนะครับกับการ short ถ้าเราเล่น short หมายความว่าถ้าเราซื้อตรงนี้ถ้าราคาหุ้นตกเรากำไร นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วมันก็เลยทำให้จากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยคือใน52สัปดาห์เนี่ยของประเทศไทยในเรื่องของตลาดหุ้นไทยคือปีหนึ่งมี52สัปดาห์ใช่ไหมครับ เราพบว่าใน52สัปดาห์เนี่ยหุ้นไทยเนี่ยตกมากกว่าขึ้น
อืม
ตกมากกว่าขึ้นก็คือเช่น52สัปดาห์เนี่ยครึ่งหนึ่งคือ26อาจจะมีสักประมาณ35สัปดาห์เนี่ยหุ้นตก
ครับ ครับ
คนก็เลยมองว่าในเรื่องของการ short เนี่ยมันน่าจะช่วยทำให้ตลาดดีขึ้นก็เป็นที่มาว่าเริ่มที่จะมีการอนุญาตให้มีการทำ short sell แล้วก็มีการ short sell อย่างต่อเนื่องแต่ว่าในสมัยก่อนการทำ short sell เนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่เราไม่ได้มีระบบอัลกอริทึมเทรด เราไม่ได้มีแบบ
อืม
IT เหมือนสมัยนี้สมัยก่อนเนี่ยก็ short ตามกติกาก็คือว่าใครจะขายก็จะต้องมีหุ้น ก่อนถึงที่จะมาขายได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ short เนี่ยผมอยากให้ดูไปที่หน้าที่ทางตลาดหลักทรัพย์พูดถึงนะครับ
ได้เลยครับเปิดเลยครับ
ผมจะได้อธิบายไปได้ก็คืออยู่ในหน้า14นะครับ
ได้ครับ อาครับ
ถอยมานิดไม่ให้ถอยกลับมานิดนึงครับผมเรียงหน้าผิด
ได้ครับ
อีกอันหนึ่ง
อันนี้ไหมครับอีกอันหนึ่งอา
ไม่ใช่ครับ นี่แหละอันนี้แหละ
โอเคครับ
คืออันเนี้ย สิ่งที่ตลาดคือไอ้เรื่องเกี่ยวกับตัวของตลาดหุ้นที่มันผิดปกติ ผิดปกติหมายความว่าถ้าโลกทั้งเราอยู่ในประเด็นเดียวกัน bond yield ลดลงหุ้นขึ้นใช่ไหมครับ ไทยก็ควรจะขึ้นแต่ปรากฏว่าช่วงที่ก่อนหน้าเนี่ยปรากฏไทยลง
อืม
คนก็เลยสงสัยว่าไอ้ที่หุ้นไทยลงเนี่ย เราถูก short หรือเปล่า
ครับ
ก็เป็นที่มาว่าเริ่มมีคนพูดถึงในประเด็นนี้กันมากขึ้นเกี่ยวกับการทำ short position ปัญหาของมันของการทำ short position ก็คือว่า ทุกคนเนี่ยไม่สามารถจะทราบได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ฝรั่ง short อยู่หรือเปล่า เพราะว่าสัดส่วนเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เวลาการ short เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าคุณคริสเป็นฝรั่ง คุณคริสอยากจะขายหุ้นทำ
อืม
short position คุณคริสก็จะสั่งโบรกเกอร์ของคุณคริสซึ่งอาจจะเป็น JP Morgan หรือใครก็ตาม แล้วก็ส่งคำสั่งมาที่เมืองไทยถูกไหมครับในเรื่องของการเปิด
อืม
short นะครับคำถามคือว่าตอนนี้ที่ตลาดหรือว่าตัวของกลต.ที่ออกเกณฑ์ใหม่ก็คือว่า
อืม
เขาไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่สั่งออเดอร์ขายเนี่ยไอ้ทำ short sell เนี่ย เป็นคุณคริสหรือเปล่า
อืม
หรืออาจจะเป็นคนอื่น แต่ว่าอยู่ในตะกร้าเดียวกันกับตัวของพวกเนี้ยต่างชาติ
อืม
ซึ่งเขาอาจจะไม่มีหุ้นสมมติหุ้น A นะครับเขาอาจจะไม่มีหุ้น A แต่คุณคริสมีหุ้น A ถูกไหมครับ
ครับ
ผมก็เอาหุ้นของคุณคริสมาขายก็ได้ เพราะว่าคนที่ดูแลพอร์ต custodian ก็คือเจ้าเดียวกัน คุณคริสพอเข้าใจไหมครับในเรื่องของภาพใหญ่ก็คือว่า เนื่องจากว่าเวลาออเดอร์ต่างชาติมาส่งมาปุ๊บมันจะเป็นลักษณะของ
อืม
omnibus ก็คือเป็นก้อนก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าในก้อนเนี้ย มีอยู่กี่คน ที่มีหุ้นตัวนั้นอยู่หรือเปล่าหรือไม่มีเลย
อืม
หรือว่าอะไรก็ตาม
แล้ว ถ้าเกิดมาก้อนใหญ่อะครับต่อให้เราไม่รู้อะครับว่ามีหุ้นหรือเปล่าแต่ยังไงคือออร์เดอร์มันจะผ่านไปได้เหรอครับมันจะโดนเคลียร์ผ่านไปเหรอครับคุณถนอมศักดิ์
ออกผ่านได้ครับเพราะว่าโบรกเกอร์นั้นเขามีหุ้นอยู่ครับ
โอเคหุ้นนั้นอาจจะเป็นอย่างที่บอกหุ้นผมหุ้นใครก็ตามที่เป็นรายย่อยในไทย ใช่ไหมครับแต่มันก็ยังไม่มีทางที่จะขายเกิน volume ที่รายย่อยมีใช่ไหมครับ
คือคำถามว่า short sell คำว่า short sell ทั่วไปเนี่ยอันนี้ไม่ผิดปกติคือถ้ามีหุ้นอยู่แล้วก็มาขายแต่ว่ากรณีที่แบบคุณไม่มีหุ้นอยู่แล้วคุณขาย
อืม อืม ครับ
คำถามคือว่ามันก็จะต้องมีการร่วมมือระหว่าง คนที่เปิด short กับคนที่เป็นโบรกเกอร์
อืม
หรือว่า custodian เพราะว่าคนที่มีหุ้นสมมติเวลาฝรั่งเวลาเขาซื้อในหุ้นในประเทศไทยเนี่ยปุ๊บเขาก็จะไปฝากไว้อยู่ที่หนึ่งที่เขาเรียกว่า custodian ก็คือโบรกเกอร์แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์ก็จะมีหุ้นสมมติผมบอกหุ้น A ใช่ไหมครับผมมี
ครับ
ในไก่ในกอไก่ขอไข่คอควายคอคนอะไรก็แล้วแต่มีอยู่4คน ผมมีหุ้น A อยู่3คน แต่คนที่ไม่มีหุ้นอยู่หุ้น A อยู่ ผมบอกผมอยากขาย ผมทำ short ผมขายเลยผมสั่งในเรื่องโบรกเดียวกันขาย ถามว่าเวลา short เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณคิดเห็นหุ้นปุ๊บเอ๊ะเขาจะเอาหุ้นมาจากที่ไหนมาส่ง ในกในขอในคอเขามีหุ้นไง
อืม
มีหุ้น A อยู่ 3หน่วยถูกไหมครับ
ครับ อืม
ผมไม่มีหุ้นแต่ผมสั่งขาย
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นมันยังฝากอยู่ที่โบรกเกอร์ฝรั่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณมาตรวจคุณเจอไหม คุณก็ไม่เจอ เพราะว่าเขามีหุ้นอยู่
ครับ
ยังไงก็ไม่โดนไม่เห็น
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นเกณฑ์ใหม่ที่ทางตลาดหรือว่า
ครับ
กลต.เพิ่งประกาศ
อืม
ผมคิดว่าอันนี้ดีนะครับ ที่ในกรณีที่ว่า ถ้าตอนเนี้ยเขาให้ในเรื่องของการออกเกณฑ์มาเลยว่า กรณีที่ส่งออเดอร์คล้ายๆอย่างนี้มาเนี่ย แล้วไม่สามารถพิสูจน์ได้ นะว่าคุณเป็นเจ้าของตัวจริงหรือเปล่า ภายใน 15 วัน เขาก็ให้ตีความเลยว่าเป็น naked short sell ซึ่งอันนี้เป็นเพิ่งประกาศวันนี้
โอเค
<laughs> เพิ่งประกาศวันนี้นะ ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดี
พี่ ครับขออนุญาตถามพี่ถนอมศักดิ์ครับคือจริงผมสงสัยเรื่องนี้มานานแล้วเมื่อกี้ที่พี่ถนอมศักดิ์อธิบายให้เราฟังครับท่านผู้ฟังครับโอ้โหเป็นประโยชน์มากนะครับใครที่มีคำถามเรื่องนี้ลองถามมาได้นะครับถ้าตรงไหนที่พี่ถนอมศักดิ์คุยได้ก็จะได้ขอลองข้อมูลตรงนี้ แต่เมื่อกี้พี่ถนอมศักดิ์อธิบายมาเนี่ยมันคือเรื่องของการ short sell หุ้นที่เป็นหุ้นรายตัวถูกไหมครับพี่ถนอมศักดิ์พี่ถนอมศักดิ์เลยใช้คำว่ามีหุ้นครับ
ถูกครับถูกครับ
ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดว่านักลงทุนไทยกำลังพยายามที่จะประท้วงหรือว่าถามว่ามันมี
ใช่
naked short ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันทำให้ตลาดหุ้นไทยร่วงใช่ไหมนี่คือตลาดหุ้น index ผมก็เลยสงสัยนิดนึงว่ามันเกี่ยวหรอครับการ short หุ้นรายตัวเนี่ยเขาต้อง short หุ้นหลายตัวมากสิครับถึงจะเป็นแรงกดดันทำให้เซ็ตร่วงได้เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะแค่กดเซ็ตอ่ะเขาก็สามารถเทรด TFEX อันนั้นมันก็สามารถ short sell future ได้แล้วมันก็ น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันไหมครับคือผมเลยอยากเลยงงนิดนึงว่า
ที่ คือ
ครับ
จริงๆอย่างที่คุณคริสเข้าใจนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็จะมีหลายวิธี เช่น TFEX ก็ได้เปิด short อันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าไอ้กรณีที่ short ที่ผมบอกเนี่ยในเรื่องของการ short sell เลยแล้วก็ตามเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำตลอดเวลา การทำ short sell จะทำเป็นช่วงๆ เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันมีทั้งขึ้นและลง ถ้าหุ้นขึ้นแล้วคุณมาทำ
ครับ
short เนี่ยคุณก็ขาดทุนถูกไหมครับ เพียงแต่ว่าผมคิดว่าส่วนใหญ่นะครับที่เราพูดถึงว่ามันมีการ
อืม
short sell เกิดขึ้นเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยโบรกเกอร์
ครับ
ที่มีการเข้ามาลงทุนโทษครับ ตัวของลูกค้าฝรั่งที่เข้ามาลงทุนกับตัวของโบรกเกอร์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะมีแบบลักษณะที่อาจจะต้องมีการซื้อขายกันจำนวนหนึ่งตามเกณฑ์เพื่ออาจจะให้ได้ค่าคอมมิชชั่นเท่านี้
อืม อืม
นะครับก็เป็นที่มาว่าถ้าเขามาเทรดเนี่ยคอมมิชชั่นไม่ถึงเขาก็ต้องมีการ หาวิธีให้มันมีการทำกำไร หนึ่งในการทำคือถ้าตลาดหุ้นตกแล้วคุณคิดมาซื้อซื้อซื้อเนี่ยมันไม่กำไรถูกไหมครับ คุณก็ต้องทำ short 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 เพื่อที่จะทำให้คุณมีกำไรเพิ่มมากขึ้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาเป็นโอกาสที่เขามอง แล้วก็ทำให้หุ้นอาจจะมีการปรับลง
อืม
แต่ว่าผมเรียนไปแล้วว่าไอ้ที่หุ้นตกแรงๆหรืออะไรก็ตามไม่ได้เกี่ยวกัน
โอเคนี่อ่ะที่ผมถามผม
ไม่ได้เกี่ยวเยอะ ไม่ได้เกี่ยวกัน
มัน
เพราะว่าผมเท้าอันแรกไปแล้วว่า
สองเรื่องกันนะ ครับ
อันแรกเลยที่ทำให้หุ้นไทยตกก็คือว่าหนึ่งเศรษฐกิจเราดูไม่ค่อยดี
ครับ
กำไรเราก็ดูไม่ค่อยดี แล้วฝรั่งเนี่ยเขาขายมาตลอด
ครับ
นะครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้หุ้นไทยตก
อืม
แต่ว่าไอ้เรื่องของการทำ short sell เนี่ยนะมันมีเป็นประเด็นก็คือในช่วงที่แบบว่าเวลาตอนหุ้นตกเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ยบางช่วงเนี่ย หุ้น ทั้งโลกเขาขึ้นแต่เราลบอยู่คนเดียว คำถามว่าไอ้ที่เราลบอยู่คนเดียวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันผิดปกติเราอยู่ในโลกใบเดียวกับเขาหรือเปล่า ถ้าอยู่ในโลกใบเดียวกันเนี่ยมันไม่ควรจะลง
อืม
แสดงว่าการซื้อขายในหุ้นไทยเนี่ยมันมีการผิดปกติ
อืม
อันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะต้องมาจับตากันว่าเอ๊ะมันผิดปกติตรงไหนใครเป็นคนขายแต่
โอเค
ในเรื่องของคนมองกันก็คือว่า ไอ้ที่ทำให้หุ้นตกได้มันก็คือการทำ short sell เขาก็เลยมาคิดว่าไอ้
อืม
short sell เนี่ยน่าจะเป็นประเด็น ที่ทำให้หุ้นตกแล้วอีกอย่างหนึ่งแหละสัดส่วนฝรั่งเนี่ยช่วงนี้มันค่อนข้างจะสูง
อืม
นะรายย่อยเหลือ
ครับ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยฝรั่งตอนนี้เทรดไปถึง 50% ใน 50% เนี่ยเทรดโดยระบบอัลกอริทึมเนี่ย 40% ที่ตลาดมีการแจ้ง
โอ้ครับ
ซึ่งมันเยอะมากนะครับซึ่งการใช้ระบบเทรดส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลในเรื่องของการหวังในเรื่องของการเขาเรียกว่ากินส่วนต่างของราคาเป็นหลัก
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าคนก็เลยมาสงสัยว่าเฮ้ยมันจะมีเรื่องของการทำ short sell หรือเปล่า พอสงสัยเรื่องทำ short sell เอ๊ะเขาก็เลยไปสงสัยต่อไปอีกว่าไอ้คนที่ทำ short เนี่ยเขามีหุ้นอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็เลยมีคำว่า naked short sell พอดีมันไปตรงกับเกาหลีใต้ดีกว่าผมว่าพอดีเกาหลีใต้มันมีประเด็นเรื่องนี้
อืม อืม
คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
อาของเกาหลีใต้ต่างกับเรายังไงไหมครับที่เขาต้องแบนเลยเนี่ยครับมันต่างอะไรกับของเราครับ
ผมว่าเขาเห็นชัดว่าหน้าเขาคือจริงๆการที่เขาแบนแสดงว่าเขาบอกเขาเก็บข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาประกาศนะครับแต่ว่าเขาอาจจะเก็บข้อมูลอย่างที่บอกว่าสมมติตอนนี้ตลาดจับเหมือนกับว่า6เดือนที่ผ่านมาเขาเริ่มเห็นแล้วว่าโบรกนี้ ซึ่งเขาบอกไม่ใช่มีโบรกเดียวด้วยมีประมาณ10 investment banker เนี่ยคือใหญ่มาก แล้วหุ้นของเขาเนี่ยตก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 ถ้าเราไปดูในอดีตเกาหลีใต้ลงตลอดเลยประเทศที่คุณต้องดูก็คือเกาหลีใต้ไต้หวัน แล้วก็ไทยเพราะว่า3ประเทศเนี่ยมีการทำอนุพันธ์เยอะ
อืม
เราจะเห็นนะครับหุ้นไทยถึงแม้ว่าจะอินเด็กซ์ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่วอลุ่มซื้อขายทุกวันเยอะ
อืม
นั่นคือจุดหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปมอง แล้วพอกรณีของเกิดเกาหลีใต้ขึ้นมาปุ๊บมีการทำ short sell มีการคิดว่าน่าจะมี naked short sell ตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้นะแค่บอกว่าสงสัยแล้วขอตรวจเขาก็เลยยกเลิก
อืม
เขาเรียกว่าชั่วคราว6เดือนห้ามทำ short sell สุดท้ายหุ้นขึ้นทันทีเพราะว่าใครเปิด
อืม
short ไว้ คุณก็ต้องมา cover short คืน
ต้องรีบปิด แต่อันนั้นคือเขาห้าม short sell ทั้งหุ้นรายตัวแล้วก็ทั้ง
หุ้นมันก็เลย
Index ด้วยใช่ไหมครับอันนั้นคือห้ามทำหรือยังไงครับที่เขาแบน
อันนั้นผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่าก็คือการห้ามก็คือการปิดnaked short sell ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นตัวหุ้นมากกว่า
อาหุ้นอย่างเดียวโอเคแต่ก็ไม่แน่ใจโอเคเพราะว่า
แต่ว่าหุ้นมันก็เป็นหุ้นตัวใหญ่ที่มีผลต่อดัชนีมันก็มีผลเหมือนกัน
ครับครับเพราะว่าผมเห็นว่ามันเด้งหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะผมเลยไม่แน่ใจว่าแค่ถ้าเกิดปิด
แต่ว่า ใช่ ถูก
การ short sell แค่หุ้นรายตัวแต่หุ้นตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีผลทำให้ตลาดเด้ง 3-4% เลยไหมครับวันแรกอะครับเกาหลีใต้เนอะ อืม
มีเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเอาง่ายๆ บ้านเรานะครับ แค่คุณห้าม short sell สมมตินะหุ้นตัวใหญ่เช่นเดลต้า
ครับ
AOT ปตทสผบำรุงราษฎร์
อืม
คุณทำ10ตัวใหญ่อะ คุณบอกว่าห้าม short นะ ผมว่ามันน่าจะมี cover short เข้ามาหุ้น index แค่นี้ก็บวกเยอะแล้วครับ
แล้ว แล้วแรงซื้อจาก cover short มันอาจจะ liquidity ไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่ต้องไล่ราคาใช่ไหมดีเลยทำให้ตลาดมันขึ้นได้อีกใช่ไหมครับถ้าอย่างงั้นอืม
ถูกครับแต่ปกติการทำ short ส่วนใหญ่จะเน้นหุ้นที่มีสภาพคล่อง เพราะว่าหุ้นที่ไม่มีสภาพคล่องส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำ
อืม
ครับ
ไม่งั้นหนีไม่ได้ <chuckles>
เพราะว่าไม่ ใช่ใช่ครับ คือเรื่องสภาพคล่องคือเป็นเรื่องหลัก
ครับ
อันนี้พูดถึงเฉพาะ
อืม
short sell ไม่ได้พูดถึงระบบนะครับ เพราะว่าระบบตอนนี้ก็อาจจะมีการพูดถึงว่ามีอัลกอริทึมมีเรื่องของ high frequency trade คืออะไรก็ตาม
ครับ อืม
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปัญหาทางเทคนิค แต่ว่าอยากทำความเข้าใจนะครับ กับที่คนที่มาลงทุนทุกคนว่า ตอนนี้หุ้นไทยที่มันตกเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของเราจริงๆที่เศรษฐกิจเราโตต่ำ
อืม โอเค
ผลกำไรบริษัทจดทะเบียนไม่ค่อยดี นะครับ แล้วก็ตัวของยิวของพันธบัตรที่สูงขึ้น ทำให้หุ้นไทยเนี่ยให้ผลตอบแทนต่ำ ก็เป็นที่มาที่ผมให้รูปดูรูปไปว่าฝรั่งเขาเลยขายมาตลอด การที่คนขายคือฝรั่งตลอด
อืม
แต่ขณะที่คนซื้อ เราไม่มีเม็ดเงินมาซื้อกองทุนไทยทั้งหลายก็เงินก็อาจจะหมด ก็เป็นที่มารัฐบาลก็เลยมีการออกกองทุนไทย ESG
อืม